ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ สวนสีดาของเรานะครับ ก็จะมีการ ให้ชมนะครับ ต้นฝรั่ง ไต้หวันนะครับ เป็นฝรั่งไต้หวันสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์เฟิ่นหงมี่นะครับ เฟิ่นหงมี่เรียกอีกอย่างนึงว่า น้ำผึ้งสีชมพูหรืออะไรนี่แหละ แต่ผมจำไม่ได้นะครับ แต่เป็น พันธุ์ไต้หวันนะครับ ที่ได้มีการนำกิ่งพันธุ์มาจากประเทศไต้หวันนะครับ ตัวนี้ก็อายุประมาณ ห้าเดือน นะครับ ตัวนี้ก็ห้าเดือนเหมือนกัน อันนี้เป็นการทดลองไว้ลูกนะครับ ไว้ลูกว่าจะติดไหมนะครับ ผลเป็นไง รสชาติเป็นไงนะครับ แต่ว่าติดมาหลายผลอยู่ครับ ผม ปิดทิ้งนะครับ ตัวนี้ ดูผิวอาจจะขรุขระบ้าง เพราะว่าตัวนี้เราไม่ได้ฉีดยานะครับ ไม่ได้ฉีดยาเลย ครับ นี่หก หกเดือน ครับ หกเดือน ตั้งแต่เดือนกุมภา ครับ ต้นก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นการปลูกในวงบ่อเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น การดูแลหญ้า ครับ ก็จะดูแลง่ายนะครับ ก็ดึงออกได้ตลอดนะครับ สำหรับการปลูกนะครับ การให้นะครับ แล้วก็ปรุงดินนิดนึงนะครับ มีปุ๋ยคอกนะครับ มูลไก่ นะครับ อันนี้ก็มีดอกนะครับ นี่คือดอกของเขานะครับ ถ้าอยากให้ดิดให้ติดผลนะครับ ก็เด็ดตรงนี้เลย นะครับ เด็ดไปหนึ่งยอดนะครับ เด็ดไปเลย ดูใบนะครับ พุนนะครับ เนี่ย แมลงกินใบ เจาะหมดเลยนะครับ เจาะหมดเลย ครับ เราการเด็ดยอดเพื่อให้ฝรั่งนี่แตกยอด ครับ กำลังออกดอกเต็มนะครับ เฟิ่นหงมี่เป็น ฝรั่งไต้หวันตัวหนึ่งนะครับ ที่ ติดผลถือว่าดกมากนะครับ ดกขนาดไหนครับ สามารถพากิ่งหักได้เลยนะครับ ฉะนั้นเราจึงจะเด็ดออก เพราะว่าต้น ต้น ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่ เล็กอยู่ ฉะนั้น เราจึงยังไม่ไว้ผลมากนะครับ แค่เอาไว้สักหนึ่งหรือถึงสองลูกนะครับ เพื่อให้รู้ว่า ต้นพันธุ์นี้เป็นยังไงนะครับ รสชาติเขาเป็นยังไงนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวนสีดาของเราก็ ขอจบ ครับ การนำเสนอ เกี่ยวกับฝรั่ง ไต้หวันสายพันธุ์เฟิ่นหงมี่ไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาลง ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกครั้งหนึ่งว่า จะมีตัวไหนบ้างนะครับ ในสวนของเรานะครับครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ